อรุณสวัสดิ์ครับแฟนเพจคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมนทุกท่านครับ ในวันนี้ในพระวรสารของท่านนักบุญลูกา เราจะเห็นได้ว่าเหนือสิ่งอื่นใดพระเยซูคริสต์เจ้า ภาวนา สวดภาวนา เพื่อวอนขอต่อพระบิดาเจ้า เพื่อวอนขอการดลใจและการนำทางของพระบิดาเจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ พระเยซูคริสต์เจ้า เลือกและเรียกอัครสาวกทั้ง 12 คน โดยการภาวนาอยู่เสมอ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เห็นไหมล่ะครับว่าการเลือกของพระนั้นมีจุดหมายและมีจุดประสงค์ พระอัครธรรมทูตที่พระเยซูคริสต์เจ้าแต่งตั้งและเลือกในวันนี้ เพื่อทำงานของพระ เพื่อประกาศข่าวดี เพื่อเป็นสักขีพยานให้กับเราทุกคน สักขีพยานแห่งความเชื่อ แล้ววันนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นสักขีพยานแห่งความรักและความเชื่อได้อย่างไร ขอให้พระวรสารในวันนี้ช่วยให้เราทุกคนนั้น สวดวอนขอต่อพระบิดาเจ้า และกล้าที่จะตัดสินใจเลือกและตอบรับเสียงเรียกของพระตลอดไป ขอพระอวยพรพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ